ตลาดสดพระราม4 ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวจากใบชาออร์แกนิก ธัญพืชตราไร่ทิพย์
มาดูเมนูยอดฮิตของร้านเสพเนื้อกันดีกว่าค่ะเมนูที่แบบว่าเป็นที่นิยมมากๆสำหรับที่ร้านหนึ่งเมนูในนั้นคือ
ยำเนื้อไทยญี่ปุ่นค่ะ
ขายดีมากเมนูนี้
ขายดีค่ะ ตัวนี้เป็นแบบ best seller เลยเป็นเจ้าหญิงในร้านเลยค่ะ
ว้าวต้องใช้เนื้อส่วนไหนอะไรยังไงคะ
คือจริงๆอ่ะลูกค้าค่ะสามารถเลือกได้ว่าแบบอยากได้เนื้อติดมันหรือว่าอยากได้เนื้อแบบมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกเราได้
อ๋อ เลือกเนื้อมาเลยว่าเอาแบบไหน่
ใช อันนี้จะเป็นหอมใหญ่ค่ะสไลด์บางมันจะแบบมาแบบเสิร์ฟแบบเย็นๆน็อกน้ำแข็งมาอย่างเงี้ยค่ะมันจะแบบลดความฉุนของหอม
อ๋อเวลาแช่น้ำแข็งถ้าเกิดไปอยู่ในความเย็นมากๆมันจะทำให้ความฉุนมันน้อยลงอะคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เพราะปกติเราจะไปลวกถูกไหมอันนี้ไม่ต้องลวก
ใช่ไม่ต้องลวกค่ะอันนี้หอมบางทีคือแบบลูกค้าเขาแบบมาทานด้วยกันเขาจะเถียงกันว่าอันเนี้ยมันเป็นหอมหรือว่าเป็นหัวไชเท้า
เพราะมันบางมากอะ
คือมัน ทาน คือมันทานแล้วมันไม่รู้ว่ามันแบบคือมันไม่มีกลิ่นนะคะ
อ๋อเหรอเทคนิคคือตรงนี้แต่ความหวานมันยังมีอยู่
กลิ่นมันน้อยมาก ค่ะ ค่ะ
อ๋อเป็นแบบนี้นะอ่ะโอเคพริกขี้หนูสด
ใช่
มะนาวกระเทียมงาด้วยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะงาค่ะ
อันนี้
เป็นปลาโอแห้งค่ะ
แล้วก็หอม
ต้นหอมซอยค่ะเวลาจะเสิร์ฟแต่ละครั้งเราจะถามลูกค้าก่อนว่าเนื้อค่ะเนื้อสไลด์ใช่เราอยากได้ความสุกระดับไหนอยากได้
ความสุก
medium rare หรือว่า medium หรือว่าเอาสุกไปเลย
จะใช้ burn ไฟเอา
ใช่ค่ะ
การ burn เนื้อแบบนี้คือการใช้หัวพ่นไฟ หรือปืนพ่นไฟหรืออุปกรณ์ torch สำหรับเผาด้านหน้าของอาหารที่ใช้ความร้อนมาจากแก๊สกระป๋องทำให้เนื้อสัตว์ที่ burn สวยงาม และสามารถเลือกระดับความสุกได้ว่าจะให้สุกมากหรือสุกน้อย
อ๋อเราใช้ burn แบบนี้เอา
ใช่
ถ้าสมมติว่าที่บ้านเรามันไม่มีไอ้เครื่องอันเนี้ย เราเอาไปหน้ากระทะเบาๆตุ้งตั้งตุ้งตั้งตุ้งตั้งได้ไหมอะ
มันก็ได้แต่ว่าพอเอามาวางแล้วมันจะไม่สวยอ่ะ
เวลาคุณเสิร์ฟคุณก็เสิร์ฟวางแบบสวยๆลงไปในกล่องนะ
ใช่ ค่ะวางเรียงๆสวยๆไปวางไปในกล่องค่ะ
จริงๆไฟอันนี้กับไฟที่เราใช้ในอันนั้นมันเหมือนกันไหม
ไอตัวทอสอะมันกลิ่นมันดีกว่า
มันจะทำให้อาหารกลิ่นมันหอมขึ้น
ใช่ค่ะ
แต่ก็คือเหมาะสำหรับบอกว่าจะทำสุกสุกกึ่งกึ่งสุกสุกดิบดิบไม่ใช่บอกว่าสุกทั้งหมดถูกไหม
ในระดับหนึ่งใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นคือส่วนผสมของเครื่องยำทั้งหลายอันนั้นคืออะไรคะ
ค่ะ ใช่ตัวนี้จะเป็นซอสที่เป็นแบบสูตรเฉพาะของร้าน
ปรุงรสมาให้แล้วอะไรอย่างนี้
ใช่
โหใครชอบทานเนื้อก็คือ happy อ่ะแล้วชอบทานมีความแบบ มีรสชาติจัดจ้านมีเปรี้ยวมีเผ็ดมีหอมแบบสไตล์ญี่ปุ่นเข้าไปก็คือเหมาะเลยอ่ะ
ค่ะแล้วจากนั้นเราก็จะ drop น้ำมะนาวเข้าไปหน่อยหนึ่งค่ะจะได้มีความแบบ
อมเปรี้ยวเบาๆห่อมๆ
ใช ค่ะ ก็วางไว้ตรงกลาง
อ๋อข้างๆแสดงเห็นเนื้อสวยงามอยู่
ใช่
โหแล้วถ้าแบบไอตัวซอสนะมันเข้าไปอยู่ในหอมอ่ะ มันจะแบบ
คือมัน
มีความเป็นน้ำน้ำนิดนึง
ใช่อันถัดไปนะคะเราจะแบบดับน้ำมันงาให้มันมีกลิ่นนิดนึง
โหอันนี้น่ากินมากอ่ะคนชอบเนื้อ happy เลยเมนูนี้ราคาเท่าไหร่คะ
จานละ120 บาทค่ะ
120 บาทให้เนื้อแบบเต็มๆเลยนะคะเมนูขายดีประจำร้านชื่อว่ายำเนื้อไทยญี่ปุ่น อีกหนึ่งเมนูที่เรียกว่าตอนนี้พอปรับเปลี่ยนสถานการณ์มาเมนูนี้เป็นเมนูที่เรียกว่าขายดีเหมือนกันทานง่ายสะดวก
ค่ะ เป็นเมนูข้าวหน้าเนื้อค่ะ
ที่ร้านนอกจากเนื้อมีหมูไหม
มีค่ะมีหมูค่ะข้าวหน้าหมูญี่ปุ่น
จบแล้วแค่นี้
ไข่จะต้องเยิ้มอยู่ใช่ค่ะเราจะใช้เนื้อสไลด์ที่มันเป็นส่วนติดมัน
ค่ะทีนี้พอมาตัวนี้เนื้อ
ค่ะเอาไว้ ค่ะเนื้อสไลด์ค่ะเราจะเอาไว้ที่ในจาน burn
ค่ะ
burn ใส่จานแบบกระเบื้องปกติไม่ได้มันจะแบบแตกนะคะอันนี้เราจะราดซอสเข้าไปเลยเต็มที่แล้วก็
เอาเหรอ
burn ให้มันแบบขึ้นสีอะค่ะให้เนื้อมันคลุกซอสก่อนแล้วก็ burn ไปแบบไม่ต้องขยับข้อมือฝั่งที่ burn มากค่ะให้มันแบบเนื้อมันขึ้นสี
อ๋อมันจะมีความแบบไม่ไหม้ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว
เต็มที่ ใช่ค่ะ
เชฟเมย์ เชฟพี่รมอไหม้ไปแล้วเชฟพี่รมอ พอได้ไหมคะเชฟตุ้ย
ค่ะพอได้ค่ะ
ปิดยังไงล่ะคะ
burn ไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตเบาไฟนิดนึงค่ะเดี๋ยวมันจะพุ่ง
ยังไม่ได้ใช่ไหม ตุ้ย
ค่ะเดี๋ยวมันจะพุ่ง
ของพี่รมอไหมครับผมของพี่รมอไหมครับผม
ค่ะเดี๋ยวมันจะพุ่ง
ได้ไหมอ่ะ
ได้อยู่ค่ะ
มันเป็นสไตล์แบบกรอบๆเกรียมๆ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะคลุกซอสอุ้ยขอโทษนะคะ
เราว่าอยากให้เรามอทำ ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราก็ใช้กระทะเทฟลอน
ค่ะ ได้ค่ะใช้กระทะเทฟลอนได้แต่ว่าถ้าสมมติกระทะเทฟลอนธรรมดามันจะไม่ขึ้นสีแบบอย่างนี้
อ๋อมันไม่มีความเพราะกว่าเราจะทำจนมันสุกมันก็ไม่ไหม้แบบนี้อ๋อ
ใช่ ก็ขอ burn ต่ออีกนิดนึงได้ไหมคะอุ้ยขอโทษค่ะ
โอ้ได้ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าเมนูข้าวหน้าเนื้อเนี่ยเป็นเมนูยังชีพของร้านเสพเนื้อในช่วงล็อกดาวน์เลยล่ะค่ะ เพราะสามารถทำเงินให้และยังต่อลมหายใจให้ร้านเสพเนื้อมาจนถึงทุกวันนี้ล่ะค่ะ การันตีเรื่องความอร่อยได้เลย
เวลาเราเสิร์ฟลูกค้าก็คือจะเป็นกล่องแบบนี้ใส่ข้าวแบบเต็มๆพูนๆ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็เอานี้วางเหรอ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
เพราะถ้าสมมติเวลาเราเป็นคนทางบ้านเนาะเราทำเองอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ซื้อซอสสำเร็จอะดูเป็นเมนูที่แบบง่ายๆเนาะ
ค่ะ
โอ้เด็กๆก็ทานได้ happy เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลยเมนูแบบนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ปลาแห้งด้วย
ปลาโอใช่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อย เมนูนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ถ้ามีไข่ดาวด้วยจะ90 บาทค่ะ
สามารถสั่ง Delivery กลับไปที่บ้านได้แบบว่าสะดวกเลยอาหารกล่องแบบนี้กลายเป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับร้านของคุณ เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหารทางเราค่ะก็ต้องขอมอบน้ำปลาแท้ตาเด็กสมบูรณ์หอมกลิ่นปลาทะเลถึงรสชาติอาหารไทยอร่อยโดดทั่วไทยให้1กระเช้าค่ะ
จากสถานการณ์โควิด ร้านอาหารต่างๆ ก็ต้องอาศัยการขายแบบ Take away ค่ะ หรือว่าสั่งกลับบ้าน เนื่องจากมาตรการควบคุมโควิด น้องตุ้ยบอกว่าเปิดร้านมาได้เพียง 20 วัน ก็ต้องปิดไม่ให้ลูกค้านั่งกินที่ร้านค่ะ จากที่มีออเดอร์ปังๆรัวๆ น้องตุ้ยก็ต้องเปลี่ยนแผนตามสถานการณ์ค่ะ
เจ้าของธุรกิจก็ต้องมีการปรับตัวไปตามสถานการณ์ช่วงนี้
ก็คืออดทนมากเพราะว่าโดนแบบมาหลายรอบอะไรเงี้ยคือเราแบบว่าปรับตัวให้มันแบบเข้ากับสถานการณ์ให้แบบร้านเราอยู่รอดไปก่อน
ค่ะ แพลนในหัวเราคือเราทำยังไงกับธุรกิจของเรา
แค่ว่าแบบว่าเราอะประเมินแค่รายวันถึงรายอาทิตย์เราประเมินไกลกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสถานการณ์อะมันจะแย่มากกว่านี้หรือว่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็พยายามแบบปรับตัวดูข่าวให้เยอะว่าจะมีคำสั่งจากตรงไหนใช่
มาตรการต่างๆ จากปกติเนี่ยมีพนักงานที่อยู่ในร้านทั้งหมดกี่คน
จากปกติตอนที่ขายดีพีคๆเลยก็คือรวมตุ้ยกับเอนะ8คนค่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
<laughs> ตอนนี้เหลือ4คน
เห็นบอกมีช่วงหนึ่งคือฉันไม่ไหวแล้วจะปิดร้าน
ใช่คือแบบไม่ไหวอะค่ะคือเราอะรู้ว่าเวลาการสั่งใช้มาตรการอะไรประมาณนี้ค่ะเราจะได้รับผลกระทบทั้งร้านอาหารทั่วไปดีกว่าได้รับผลกระทบเราไม่รู้ว่าเราจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรเราต้องสู้ๆ ก่อนหน้านี้เรามีโอกาสได้เห็นเป็นไวรัลนะคุณผู้ชมเพราะว่ารถเมย์เชื่อว่าใครหลายๆคนก็เห็นคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีเจ้าของร้านคนหนึ่งนะ กำลังเหมือนคุยกับลูกน้องอยู่อะแล้วก็เป็นลักษณะว่าโอเควันนี้ฉันไปไม่ไหวละเราต้องปิดร้านไปละจำเป็นต้องให้ลูกน้องคนนี้ออกที่เราเห็นในคลิปนั้นคือ บ้านนี้นี่แหละค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
ใครหลายๆคนก็เห็นคลิปนี้เห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยอ่ะ
น้องตุ้ยรุ่นราวคราวเดียวกับลูกชายไม่ถึงค่ะ ขอให้สั่ง
ค่ะ
ทำได้หมด
เราแบกเขาไม่ไหวเงี้ยค่ะหนูให้แม่ยิ้มหยุดไปแล้ว
คนไทยเราช่วยกันเยอะมากจริง
คือออเดอร์แบบมาล้นมากๆไรเดอร์มายืนกองเต็มหน้าร้านก็เลยแบบแม่ยิ้มมาเลยมาเลยนะเพราะว่าหนูทำกันไม่ทันแล้วเขาอยากอุดหนุนน่ะแบบ ทำยังไงก็ได้ให้แม่ยิ้มกลับมา
ตลาดสดพระราม 4